นี่แตงแตงน้ำหยดเด้อพี่น้องเด้อ แตงน้ำหยดอายุได้สิบห้ามื้อสิบหกมื้อเนาะพี่น้อง ก็สิได้ประมาณนี้แหละจ้ะ ระหว่างระหว่างหลุมคือสิสิปลูกกันเนาะประมาณ ตอนแรกตอนแรกคุยกันกับแฟนว่าสิเอาระหว่างหลุมนี่เมตรหนึ่งเนาะพี่น้องแต่ข่อยนั่นว่าเพราะระยะหลุมมันเอ้ยระยะร่องเนี่ยมันห่างแล้วไงพี่น้องข่อยก็เลยข่อยก็เลยคิดว่าเอาจักแปดสิบเก้าสิบก็พอเนาะพี่น้อง ก็เลยจะว่าประมาณนั้นแหละ เก้าสิบบ่ถึงเมตรเนาะพี่น้องความห่างระยะหลุม โอ้ยเป็นเน็บ ว่าสิย่างให้พี่น้องเบิ่ง อะแตงปลูกสิบห้ามื้อ นี่จ้ะความใหญ่ของเขาอยู่ระดับนี้แล้ว ตอนนี้แตงเราเอ้แฟนเรากำลังเปิดระบบน้ำหยดอยู่เนาะพี่น้อง โดยรวมแล้วก็เอ้มันตายหลายเนาะพี่น้องตอนแรกที่มันที่มันงอกประมาณเอ้ แปดสิบกว่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะพี่น้องไปไปมามันตายหลายพี่น้องเหลือจักประมาณ ห้าสิบห้าสิบ มันมันได้ระดับระดับนี้แล้วพี่น้องค่อยนั่งค่อยนั่งโดนแล้วมัน มันเป็นอันนี้เด้อเป็นเหน็บข่อยก็เลยบ่ได้มาถ่ายพี่น้องเบิ่ง บ่ได้ย่างขี้คร้านย่างย่างหมดเวลาแล้วพี่น้องมันก็สิอยู่ระยะนี้แหละ ระยะหลุมนี่คือเก้าสิบ ระหว่างร่องนี่ประมาณสองเมตร ไอ้ละพอปลูกร่องคูไงพี่น้องนี่เฮ็ดเป็นร่องคูเนี่ยแบบเนี้ย เป็นคูแล้วก็สิสิห่างแบบนี้ไงพี่น้องเนี่ยแถวแถวร่องคูเราสิเว้นสิเว้นห่างกับ สองเมตรได้อยู่เนี่ยพี่น้องนี่ ที่ความความกว้างของเขาบัดนี้เนาะ ประมาณสองเมตรได้อยู่ เอาพอได้พี่น้องถึงมันสิบ่เปียบ่หยังก็พอได้เนาะ ก็หวังว่าอีกบ่กี่มื้อก็สิได้เบิ่งได้แต่งเราคือกันแหละ ตอนนี้แฟนเราก็มาให้ปุ๋ยทางน้ำอยู่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วบางร่องเขาก็คือบางร่องเขาก็บ่คือ ข่อยแนวแนวเบิ่งแตงข่อยมันก็บ่ค่อยปานใดเนาะพี่น้องแต่พยายามเฮ็ดแบบธรรมชาติกันเองเนาะพี่น้องคือแบบว่าเราบ่ใส่ยาใส่หยังเพราะว่า หวังว่าสิปลูกไว้กินเองแล้วก็มีแต่ขายคนในบ้านเนาะพี่น้อง ก็เลยบ่บ่เน้นใส่ยาอันใดที่มันตายแมงกวนมันตายก็มันตายไปมันเหลือก็คือว่า เออได้เก็บกินเก็บขายเนาะพี่น้องเก็บแจกพี่แจกน้องแจกไอ้ แม่กินเนาะ นี่จ้ะ นี่คือความ แตงอายุสิบห้ามื้อก็สิเริ่มลากเครือเนาะพี่น้องเนาะ เริ่มลากเครือแล้ว อันไหนรอดอันไหนบ่รอดอันไหนที่เพิ่นอันนั้นเพิ่นก็เป็นไป เฮ็ดแบบธรรมชาติอีหลีพี่น้องเพราะว่าเราหวังหวังว่ากินเหลือแล้วขายขายแบบบ่แม่นว่าขายหยังส่วนมากก็จะเป็น ไอ้คนในบ้านเนาะก็สิขายแจกขายแถม ประมาณนั้นแหละพี่น้องบ่ได้หวังหยังหลาย แต่ว่าก็ตั้งใจเฮ็ดให้มันได้หลายเนาะพี่น้อง ลูกละห้าบาทสิบบาทมันก็มันก็ได้พอได้ เงินส่งเงินใช้อยู่เนาะพี่น้องฮะ เนี่ยจ้ะ ระยะหลุมนี่ มันมันบ่งอกบ่เนี่ยมันหลุมหนึ่ง ส่วนมากก็จะ ระยะหลุมนี่คือเก้าสิบเก้าสิบเซน ความกว้างเมตรครึ่งแต่ระหว่างอันนี้เมตรร่องคูนี่เมตรหนึ่งเนาะพี่น้องประมาณเมตรยี่สิบแต่ว่าอันนู้นสองเมตรพุ่นวะเพราะเฮ็ดร่องคูนี่ ไอ้อันนู้นมันก็ต่างหากเนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิอยู่ระดับนี้แหละพี่น้อง งามระดับหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ข่อยบ่ทันได้ให้ปุ๋ยเม็ดเนาะพี่น้องข่อยให้ปุ๋ย ให้ปุ๋ยน้ำแล้วอยู่ คือว่าต้องเบิ่งเข้าไปอีกว่าเขาสิล้มหายตายจากไปอีกบ่เพราะว่าเราบ่เราบ่กล้า บ่กล้าใส่ปุ๋ยเม็ดนะเพราะว่าย้านเขาล้มหายตายจากเอาให้มันชัวร์ว่าเขารอดอีหลีก่อนนะยังสิเอาปุ๋ยอันนั้นมาใส่เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิติดตามต่อไปอีกเนาะพี่น้อง และคนเลี้ยงควายจะเฮ็ดทุกอย่างเลย ทั้งเกษตรทั้งเลี้ยงควาย ทุกอย่างพี่น้องหยังที่เฮาเฮ็ดใส่ในชีวิตประจำวันเฮาก็คือเฮ็ดตลอดเนาะพี่น้องเนาะ ข่อยก็เลี้ยงควายไปแฟนเราก็มาเฮ็ดอย่างเงี้ย เฮ็ดคนละหน้าที่พี่น้องจ้ะ นั่นแหละครอบครัวคนเลี้ยงควายเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นว่าเฮาสิเลี้ยงแต่สัตว์อย่างเดียวเนาะ ไร่สวนก็มีพี่น้องคือปลูกมันสำปะหลังกับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนาะ แต่ว่ามื้อนี้ข่อยมาอัปเดตแตงที่แฟนเราปลูกเนาะพี่น้องเอาแค่นี้ละจ้าสวัสดีจ้าเดี๋ยวจั่งใดสิ ถ่ายอัปเดตให้เบิ่งอีกจักประมาณอีกสิบห้ามื้อเนาะพี่น้องมาเบิ่งความแตกต่างว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ จ้าสวัสดีจ้า